ยบยอมอย่างราบคาบหลายคนในที่นี้คงได้อ่าน ผมไม่ทราบไปอ่านหนึ่งเก้าแปดสี่ในถนนแล้วกลับมาบ้านอ่านต่อหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าถ้าอ่านต่อก็จะพบว่านี่ไง total domination คือตอนจบของเรื่องนี้ทั้งพระเอกและนางเอกเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกันมาก่อนในฐานะมนุษย์ต่อมนุษย์นะ เขาพูดถึงนะไม่ใช่ไม่พูดถึงนะคือทั้งสองคนก็คุยกันถึงว่าเออยังไงยังไงก็คุยแต่คุยเหมือนกับฝนตกฟ้าร้องอ่ะเข้าใจใช่ไหมฮะคือคุยเหมือนคุยระดับปรากฏการณ์ไม่ใช่คุยระดับ ความรู้สึก นะเพราะว่าระบอบเผด็จการเนี่ยได้เข้าไป dominate ได้เข้าไปครอบงำสุดจิตสุดใจของสองคนนั้นแล้วเขาหมดความเป็นเป็นมนุษย์ธรรมดาไปแล้ว นี่คือนี่คือเป้าประสงค์ของ ความน่าสะพรึงกลัวของระบอบเผด็จการนะครับ คราวนี้คุณทำอย่างนี้โดยที่คนอื่นๆเขายอมให้คุณทำได้ยังไง เหตุผลสำคัญก็คือคุณต้องมีอุดมการณ์ และอุดมการณ์ของระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จหรือเผด็จการใหญ่ๆทั้งหลายในโลกนั้นเนี่ย มันแตกต่างจากอุดมการณ์ของพวกทรราช คือพวกทรราชที่ไหนๆก็ต้องมีอุดมการณ์ทั้งนั้นน่ะพระเจ้าปราสาททอง ยึดราชบัลลังก์มาจาก ลูกชายของพระเจ้าแผ่นดินองค์ก่อนหน้านั้นนะฮะที่เป็นเด็กตัวเล็กๆแล้วท่านก็บอกว่าไอ้นี่มันเด็กเล็กนิดเดียวเป็นพระเจ้าแผ่นดินเล่นชนแพะชนแกะทั้งวันแล้วบ้านเมืองจะไปได้ยังไงอุดมการณ์นะครับเราจะไปปล่อยให้บ้านเมืองไปตกอยู่ในมือเด็กเล็กๆที่มันไม่เอาถ่านอย่างนี้ได้ยังไงเพราะงั้นกูยึดเองดีกว่ากูกูเป็นเองนี่ก็อุดมการณ์รัชกาลที่หนึ่งขึ้นครองสมบัติท่านก็บอกท่านจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไอ้นี่ก็อุดมการณ์อีกเหมือนกันแต่ เผด็จการไม่ใช่อุดมการณ์แบบนี้ อุดมการณ์ของทรราชหรืออุดมการณ์ของเผด็จการที่มันที่มันไม่ถึงขนาดเผด็จการเบ็ดเสร็จเผด็จการโดยทั่วๆไปเนี่ย มันเป็นอุดมการณ์ที่จะ ย้อนกลับไปหาอดีต อดีตที่จริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าคือการพยายามรักษาสิ่งที่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีในอดีต ระเบียบสังคมที่ดีความสงบเรียบร้อยอะไรก็แล้วแต่นะ สิ่งที่ดีในอดีตกูต้องเผด็จการเพื่อรักษาสิ่งดีๆในอดีตเอาไว้ แต่เผด็จการ ใหญ่ๆจริงๆเผด็จการเบ็ดเสร็จ ไม่ใช่รักษาสิ่งที่มีในอดีตกูต้องการสร้างสิ่งใหม่ให้แก่โลกปัจจุบันและอนาคต นะครับ เช่นเป็นต้นว่าโอเคคอมมิวนิสต์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะของโซเวียตรัสเซียก็แน่นอนเราเรากำลังจะสร้างเผด็จการของชนชั้นกรรมาชีพซึ่งประวัติศาสตร์เนี่ยมันบังคับหรือมันหรือมัน บอกว่ายังไงยังไงเราก็หนีไม่พ้นคนที่พยายามจะหนีจะโดนกงล้อประวัติศาสตร์ทับตายนะครับ ฮิตเลอร์บอกว่ามันมีชนชาติในทางชีววิทยามันมีชนชาติที่เป็นนาย ถึงยังยังไงคุณก็หนีไม่พ้นว่าคุณต้องเป็นนายเข้าใจไหม เผด็จการเบ็ดเสร็จต้องการสร้างคนชนิดใหม่ขึ้นมา ไม่ได้ต้องการรักษาไอ้คนดีเอาไว้เอาคนดีอยู่ดีๆไม่ใช่คนดีนี่ไม่ดีหรอกต้องเป็นคนชนิดใหม่ นะถึงจะสามารถเหมาะสมที่จะอยู่ในโลกยุคหน้าเนี่ยได้ นะ ในขณะที่เผด็จการทรราชเผด็จการธรรมดาหรือเผด็จการทรราชเนี่ย จะพยายามกลับไปรื้อฟื้นระเบียบสังคมเก่า นะอยู่ตลอดเวลา อุดมการณ์แบบเผด็จการเบ็ดเสร็จเนี่ยที่จะสร้างอนาคตใหม่สร้างอะไรใหม่เนี่ยมันมีพลังมากนะครับ มันมีพลังมากนะครับเพราะว่ามันควบคุมอดีตมันควบคุมปัจจุบันมันควบคุมอนาคตไว้ได้พร้อมเสร็จในตัวมันเองเลยนะคุณลองคิดถึงวิธีอธิบาย การต่อสู้ในทางชนชั้นซึ่งมันอธิบายไล่ย้อนกลับไปถึงอดีตค่อยๆพัฒนามาถึงปัจจุบันค่อยๆพัฒนาไปถึงอนาคตและอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงเป็นอื่นด้วยมันจึงเป็นเป็นสิ่งที่มันมีพลังมากๆเลยนะครับซึ่ง แน่นอนนะฮะเผด็จการที่ไม่ถึงขนาดเผด็จการเบ็ดเสร็จซึ่งผมขอเรียกว่าเผด็จการโดยทั่วๆไปกันแล้วกันเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะมีอุดมการณ์ระดับนี้ได้นะ เหตุดังนั้นเนี่ย จึงต้องพยายามหันกลับมายึดการรื้อฟื้นระเบียบเก่าของสังคมนะ แล้วระเบียบเก่าเหล่านี้ตัวเองก็ได้ประโยชน์นะหรือพรรคพวกตัวเองก็ได้ประโยชน์อยู่ นะเช่นในแอฟริกาเนี่ยเผด็จการหลายแห่งในแอฟริกาเนี่ยเป็นเรื่องของการต่อสู้ระหว่างชนเผ่าหลายๆชนเผ่า นะและไอ้ชนเผ่าที่ที่เคยครอบงำผลประโยชน์มากที่สุดเนี่ยไอ้ชนเผ่าเนี่ยมันมีบางคนที่เป็นทหารแล้วมันก็ยึดอำนาจได้ไอ้ไอ้ไอ้ชนเผ่านี้ก็พยายามที่จะ ยืนยันว่าเราจะกลับไปสู่ระเบียบสังคมแบบเก่าที่มันมีความสงบสุขนะครับเป็นต้น ในละตินอเมริกานะกองทัพร่วมมือกับพวกกระดุมพีหรือพวกคนชั้นกลางระดับกลางระดับบนในเมืองนะเพื่อจะรักษาผลประโยชน์ของกองทัพและคนชั้นกลางเอาไว้ ก็อ้างว่าเรากลับไปสู่ระเบียบที่มันมีความสงบเรียบร้อยอย่างเดิมเถอะในฟิลิปปินส์ก็แบบเดียวกันก็คือกองทัพร่วมมือกันกับเจ้าของที่ดินขนาดใหญ่ๆในประเทศฟิลิปปินส์เพื่อรักษาตัวในสมัยมาโคสเพื่อจะรักษาตัวระเบียบสังคมที่ตัวเชื่อว่ามันดีเนี่ยเอาไว้นะฮะ คราวนี้ เผด็จการทั่วๆไปทำอะไรก็ทำอย่างเดียวกับที่ทรราชกระทำทุกอย่างคือพยายามหันกลับไปรื้อฟื้นระเบียบต่างๆเหล่านี้ ซึ่งทำให้มันไม่แตกต่างจากทรราชเข้าใจไหมเมื่อไหร่เราพูดถึงเผด็จการ ในโลกปัจจุบันนี้ ไม่นับเผด็จการเบ็ดเสร็จแบบฮิตเลอร์แบบสตาลินแบบเหมานะครับเราจะนึกถึงเผด็จการที่มีลักษณะเป็นทรราชคือเพื่อผลประโยชน์ของคนกลุ่มน้อย นะเพราะระเบียบสังคมทุกสังคมในโลกนี้มันเอื้อต่อประโยชน์ต่อคนส่วนน้อยก่อนเสมอนะครับเหตุดังนั้นเนี่ย มันจึงเป็นเผด็จการที่ในทัศนะผมซึ่งจะพูดถึงข้างหน้าก็คือเป็นเผด็จการที่มันล้าสมัย พูดง่ายๆก็คือโลกปัจจุบันนี้มันไม่อนุญาตเผด็จการแบบนี้แล้วแต่มันอาจจะอนุญาตเผด็จการแบบแบบฮิตเลอร์ต่อไปอีกก็ได้นะครับแต่เผด็จการแบบชนิดที่ว่าคุณทำตัวเองเหมือนเป็นทรราชเมื่อ สองพัน ปีมาแล้วอันนี้มันไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่นะในโลกปัจจุบันซึ่งจะพูดถึงข้างหน้า เพราะงั้นอุดมการณ์อันเดียวที่เผด็จการทั้งหลายนะที่ไม่ใช่เผด็จการเบ็ดเสร็จเผด็จการโดยทั่วๆไปกระทำเนี่ยก็คือชาตินิยม นะ ผมผมต้องเข้ามาเพื่อจะรักษาความเป็นชาติเอาไว้ นะ ซึ่งความเป็นชาติของเขาเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกันกับ การรื้อฟื้นระเบียบสังคมแบบเก่า นะเพราะว่าชาติของประเทศที่มีเผด็จการทั้งหลายไม่ว่าในแอฟริกาในเอเชียในละตินอเมริกาก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นชาติที่สร้างระเบียบสังคมชนิดที่เอื้อต่อผลประโยชน์ของกลุ่มคนจำนวนน้อยเนี่ยตลอดเวลา ฉะนั้นการที่บอกคุณรักชาติก็คือการพยายามจะรักษาไอ้ตัวระเบียบ มันดังตรงนั้นครับพยายามจะรักษาตัวระเบียบ ของสังคมเอาไว้ให้มันเหมือนเดิมนั่นเองนะแต่นี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า พลังของชาตินิยมในโลกปัจจุบันเนี่ยมันอ่อนลงไปแล้วนะมันถูกตีความได้หลายอย่างรักชาติแบบมึงกับรักชาติแบบกูไม่เหมือนกันอะไรก็แล้วแต่นะ ฉะนั้นไอ้ตัวชาตินิยมเฉยๆเนี่ย มันจึงกลัวการไหลของข้อมูลข่าวสารที่เสรี เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่คุณยึดอำนาจและกลายเป็นเผด็จการคุณจะรู้สึกหวั่นไหวต่อการที่ข้อมูลข่าวสารจะหลั่งไหลอย่างอิสระจากที่ต่างๆในโลกนี้เข้ามาข้างในถ้าบล็อกได้คุณก็บล็อกถ้าบล็อกไม่ได้คุณก็ก็หาทางแก้มันโดยวิธีต่างๆอันนี้เป็นลักษณะที่เราพบอยู่ ทั่วๆไป ในขณะเดียวกันคุณกลัวการเคลื่อนไหว ทุกรูปแบบ ของสังคม อย่าลืมนะครับตามคำนิยามเรื่องชาติเนี่ยที่จริงชาติก็คือสังคมนั่นเองนะเพราะว่าเราพูดถึงว่าชาติก็คือรัฐที่ยอมรับ ความเป็นเจ้าของประเทศเท่าเทียมกันโดยทุกๆคนเพราะงั้น เผด็จการจะกลัวการเคลื่อนไหวของสังคมในทุกรูปแบบไม่ว่าคุณจะเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์เคลื่อนไหวในเชิงวิชาการนะ หรืออื่นๆอะไรก็แล้วแต่คุณจะคุณจะรู้สึกหวั่นไหวกับการเคลื่อนไหวในทางสังคมนะเพราะไอ้ชาติที่คุณยึดเอาไว้ได้เนี่ยมันเป็นชาติที่ไม่มีไอ้ตัวสังคมที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ ที่ขอกลับไปย้อนย้ำสิ่งที่พูดเมื่อกี้นี้ว่า ถ้าคุณยึดได้แต่เพียงรัฐและคุณยึดชาติไม่ได้ นะคุณยาก นะ เมื่อไหร่ที่ชาติมันเริ่มแสดงตัวมันเองขึ้นมาเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยคุณจะหวั่นไหวกับมันอย่างมากที่สุดนะ ที่น่าสนใจก็คือว่าในที่สุดแล้วคุณจะทำยังไงกับการเคลื่อนไหวเหล่านี้คุณก็ต้องปราบปรามด้วยความน่าสะพรึงกลัวนะเหมือนกับเผด็จการเบ็ดเสร็จใช้นั่นเองนะ แต่ความน่าสะพรึงกลัวที่ขาดอุดมการณ์รองรับ นะครับที่ขาดอุดมการณ์รองรับอย่างที่ผมยกตัวอย่างฮิตเลอร์ก็ตามสตาลินก็ตามเหมาก็ตามไปแล้วนั้นเนี่ย มันทำให้เผด็จการกลับกลายมาเป็นทรราชอีก อย่าลืมนะครับว่าความน่าสะพรึงกลัวที่ฮิตเลอร์ใช้ก็ตามที่สตาลินใช้ก็ตามเนี่ย เป็นความน่าสะพรึงกลัวที่ถูกรองรับด้วยอุดมการณ์ที่คิดถึงอนาคตนะครับ ไม่ใช่การกลับไปรักษาอดีตนะครับและคนก็ยอมยอมรับได้เปล่าไม่ทราบแต่หมายว่ายอมรับได้จำนวนหนึ่งจำนวนมากพอสมควรนะ กับการใช้ความน่าสะพรึงกลัวแต่ถ้าคุณใช้ความน่าสะพรึงกลัวเพียงเพื่อรักษาอำนาจคุณเองนะครับ คุณก็กลายกลับกลายมาเป็นทรราชอย่างเก่าอีกซึ่งมันไม่สามารถจะอยู่ได้เป็นเผด็จการที่มันล้าสมัยไปเสียแล้วในโลกปัจจุบันนี้ คุณก็ต้องหันไปสร้างความชอบธรรมทางอื่นเช่นคุณจะสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์คุณจะขจัดคอร์รัปชันคุณจะรักษาความสงบเรียบร้อยคุณจะปฏิรูปคุณจะให้มีการปกครองโดยกลุ่มคนที่มีความรู้ความชำนาญความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ คุณจะรักษาสถาบันศาสนาคุณจะรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรก็ตามแต่เนี่ยเป็นความชอบธรรมทางการเมืองที่เอามาทดแทนตัว อุดมการณ์ซึ่งผมก็ขอเตือนย้ำด้วยว่า ถ้าอุดมการณ์มันเป็นการอุดมการณ์เพื่อรักษาอดีตแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีพลังพอที่คุณจะใช้ความน่าสะพรึงกลัวเนี่ยอย่างเต็มที่ได้ ทีนี้ก็มาถึงสิ่งที่ผมตั้งใจจะพูดคือเรื่องของถ้าเราเข้าใจตรงกันในเรื่องของเผด็จการคืออะไรนะครับ ก็มาถึงเรื่องของอนาคตของเผด็จการนะครับ ประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่าเผด็จการในที่นี้ผมหมายถึงเผด็จการทั่วๆไปนะครับไม่ใช่เผด็จการเบ็ดเสร็จนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ เอ่อมันมีนักวิชาการคนหนึ่งฝรั่งอีกแหละนะครับที่พูดถึงเรื่องของการงอกงามเติบโตของระบอบประชาธิปไตย นะครับในโลกสมัยใหม่นับตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมานะครับ และเหตุผลสำคัญที่เขาให้ไว้ก็คือพูดง่ายๆก็คือโลกาภิวัตน์นั่นเอง นะกล่าวอีกในหนึ่งก็คือว่า รัฐในโลกปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ใช่รัฐแบบเก่าที่คุณพร้อมจะปิดประเทศและอยู่คนเดียวเนี่ยได้ มันเป็นรัฐที่ทำให้ประเทศอื่นๆนี่เข้ามาแทรกในการวางนโยบายสาธารณะ ทั้งทางตรงและทางอ้อมเนี่ยมากทีเดียวนะฮะ ผมอยากจะยกตัวอย่างเช่นรถไฟความเร็วสูง เราไปนึกแต่เพียงว่าเปิดตลาดให้จีนนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตลาดจีนจะสามารถใช้ประโยชน์จาก การผลิตในจีนใช้ประโยชน์จากรถไฟความเร็วสูงได้เท่าไหร่เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะอย่างเก่งก็อาจจะขายรางขายหัวรถจักรอะไรก็แล้วแต่ แต่จริงๆแล้วรถไฟความเร็วสูงมันหมายถึงการขยายตัวของการบริโภค เครื่องสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวนมากที่คนชั้นกลางอยากจะเข้าถึงง่ายๆนะเพราะงั้นเมื่อมีรถไฟความเร็วสูงขึ้นในประเทศไทยเนี่ยคำถามก็คือว่าสินค้าจะไหลจากจีนแต่เพียงอย่างเดียวหรือจะมีสินค้าจากโลกข้างนอกที่เจริญกว่าจีนนะแล้วไหลผ่านทางรถไฟนั้นเข้าไปสู่คนในอีสานและในทางเหนือในทางใต้อะไรต่างๆร้อยแปดเนี่ยได้เร็วมากขึ้นนะคำถามก็คือว่ารถไฟความเร็วสูงจึงมีความหมายเป็นนโยบายสาธารณะของประเทศเราก็จริงแต่มันมีความหมายต่อผลประโยชน์ทั้งของจีนเองทั้งของ อื่นๆทั่วหมดทั้งโลกมันไม่ได้หมายความเฉพาะจำกัดเฉพาะแต่เพียง บ้านเราเท่านั้นเองนะ อันที่สองต่อมาในเรื่องโลกาภิวัตน์ก็คือว่า ปัญหาความมั่นคงด้านนโยบายอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะกับมหาอำนาจอย่างยิ่งสมัยสงครามเย็นเนี่ยเราความมั่นคงด้านนโยบาย เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขาในแง่ที่ว่าคุณวางนโยบายว่าคุณจะต่อต้านคอมมิวนิสต์โอเค